สวัสดีนะคะพี่ๆสื่อมวลชนและสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะคะหมอมาในวันนี้ในตัวแทนของประชาชนไทยด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์ทั้งในและนอกระบบที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับการควบคุมการสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยนะคะ วันนี้หมอมายื่นข้อเรียกร้อง 8 ข้อให้กับรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีนะคะ เป็นจดหมายเปิดผนึกนะคะเรื่องการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ 1.503 ล้านโดสที่ได้รับบริจาคมาจากสหรัฐอเมริกานะคะโดยทำหนังสือถึง ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี และประธานสบค นายอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุข นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคและผู้มีอำนาจจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ล็อตนี้นะคะด้วยข้อเรียกร้องของเรามี 8 ข้อด้วยกัน เนื่องจากตามที่อาจารย์ทศพรได้พูดไว้เมื่อวานนี้ว่าเมื่อเสียงกร่นด่าของประชาชน ดังเพียงพอ รัฐบาลก็กลับลำทัน ในการยกเลิก ข้อบังคับหรือข้อกำหนดที่ดูเหมือนจะเป็นการกีดกันบุคลากรทางการแพทย์มากกว่าเป็นขวัญและกำลังใจ จึงได้เปลี่ยนกฎ คนที่ได้รับเข้าเกณฑ์ในการกระตุ้นไฟเซอร์เป็นเข็มที่ 3 หรือการได้รับไฟเซอร์เข็มแรกซึ่งก็ขอบพระคุณมากที่ได้ยินเสียงของประชาชนนะคะ ใน 8 ข้อเรียกร้องวันนี้เนี่ยเราจะเรียกร้องข้อแรกคือการยกเลิกกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่จะให้บุคลากรทางการแพทย์ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ไม่ว่าบุคลากรทางการแพทย์นั้นหรือคนคนนั้นที่มีสิทธิ์เข้าเกณฑ์จะเคยปฏิเสธไม่รับวัคซีนซิโนแวคหรือแอสตราเซเนกาไม่ว่าด้วยเหตุผลประการใดนะคะ 2. นับรวมบุคลากรด่านหน้าทั้งในและนอกระบบ เราต้องยอมรับว่า ในสถานการณ์วันนี้ ทางรัฐบาลและในระบบสาธารณสุขมันเกินที่จะรับไหวมันเกินที่จะ control อาสาสมัครเอกชนมีบทบาทมากในการประคับประคองไม่ให้ระบบสาธารณสุขและสังคมล่มสลายในวันนี้ แต่ ในความที่ ทุ่มเทเสียสละเป็นอาสาสมัครมีหลายคนและหลายประเภทมากเช่น บุคลากรทางการแพทย์อาสาสมัครที่ไม่อยู่ในระบบคนเก็บขยะติดเชื้อคน คนซักผ้าคนดูแลคนป่วยโควิดคนล้างจานคนล้างอุปกรณ์ที่ ผู้ป่วยโควิดใช้พระและสัปเหร่อซึ่งสัปเหร่อเขาออกมาแล้วว่าได้สัปเหร่อในระบบสัปเหร่อนอกระบบพระที่สวดในงานศพของผู้ป่วยโควิดสามเณรคนในวัดนะคะเราต้องรวมถึงกลุ่มพวกนี้ด้วยนะคะหรือหน่วยแพทย์ฉุกเฉินห้องฉุกเฉินที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับโควิดแต่ว่าเขาอาจจะได้รับเคสที่ โควิด positive โดยไม่รู้ตัวซึ่งเราต้องยอมรับว่าในวันนี้เนี่ย ศักยภาพในการตรวจ RT-PCR ของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณโดยเฉลี่ย 50,000 คนต่อวัน เราพบผู้ติดเชื้อเกือบ 20,000 คนนั่นหมายความว่า 40% ของผู้ที่มาตรวจ คือ positive หรือว่ารับเชื้อนะคะดังนั้นเนี่ย 40% เป็นตัวเลขที่สูงมากหากคนไข้เนี่ยเข้ามาในห้องฉุกเฉิน มีสิทธิ์สูงมากเกือบครึ่งที่คนไข้จะเป็นโควิด ดังนั้นเราถึงเรียกร้องให้กลุ่มนี้ด้วยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำงาน ในด่านหน้าเกี่ยวกับโควิดโดยตรงแต่เขามีการมีด้วยอาชีพและการงานก็คือด้วยด่านหน้าด้วยห้องฉุกเฉินเขามีโอกาสสัมผัสเสี่ยงสูงมากกับโควิดนะคะ ข้อที่3คืออันนี้ข้อนี้สำคัญมากที่สุดที่หมอมาเรียกร้องในวันนี้ คือเพิ่ม นโยบายเพิ่มกฎที่ว่า สามารถโอน สิทธิ์การฉีดไฟเซอร์สำหรับคนที่เข้าเกณฑ์ แต่ได้รับซีโนแวค2เข็มและ booster เป็นแอสตราเซเนกา1เข็มโดยสมัครใจหรือไม่สมัครใจก็แล้วแต่โดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือโดยใดๆก็แล้วแต่ซึ่งก็จะเป็นข้อเรียกร้องข้อที่5ที่6ถัดไปนะคะ ขอบุคลากรที่ได้รับวัคซีนผสมสูตรซีโนแวคแอสตราเซเนกา หรือซีโนแวคซีโนแวคแอสตรา สามารถโอนสิทธิ์ การฉีดไฟเซอร์ให้คนในครอบครัวได้1คน เนื่องจาก เพื่อจะลบข้อครหาของการบุกฉีดแอสตราเซเนกาให้กับด่านหน้าก่อนหน้านี้โดยไม่บอกเหตุผลและไม่บอกข้อเท็จจริงว่าไฟเซอร์จะมาเมื่อไหร่อย่างที่อาจารย์ทศพรบอกรัฐบาลรู้อยู่แล้วว่ามาเมื่อไหร่แต่ทางด่านหน้าเราได้จดหมายว่าไม่แน่นอนดังนั้นบุคลากรทางด่านหน้าที่เสี่ยงสูง ส่วนใหญ่จะได้รับแอสตราเซเนกาไปแล้ว เมื่อไฟเซอร์มาหมออยากให้กำลังใจบุคลากรทางด่านหน้าและเพื่อความโปร่งใสในโควต้าของบุคลากรทางการแพทย์โดยให้บุคลากรที่ได้รับเกณฑ์ที่จะได้ไฟเซอร์สามารถโอนสิทธิ์ให้บุคคลในครอบครัวได้1คนเพราะตอนนี้ ต้องยอมรับว่าบุคลากรทางด่านหน้าเกือบ 50% 1 กักตัว 2 ติดเชื้อ 3 ลาออกนะคะเนื่องจากทุกคนมีลูกเล็กทุกคนมีพ่อมีแม่แก่ชราอยู่ที่บ้านการออกมาเป็นด่านหน้าคือการเสี่ยงนำพาเชื้อโรคเข้าสู่ครอบครัว ถ้าเกิดสามารถมี ข้อนี้เป็นกำหนดกฎขึ้นมาได้ 1. รัฐบาลจะมีความโปร่งใสในการฉีดกระตุ้นวัคซีนแอสตราเซเนกาให้ด่านหน้า ข้อที่ 2 วัคซีนล็อตนี้ไม่เพียงแต่เป็นวัคซีนกระตุ้นเพื่อให้เกราะของด่านหน้าแข็งแกร่ง แต่ยังเป็นขวัญและกำลังใจให้ด่านหน้าที่ทำงานต่อสู้โรคโควิดมาปีครึ่งนะคะ อันนี้ ข้อที่ 4 ข้อเรียกร้องที่ 4 คือการยกเลิก 40,000 โดส ที่กักกันไว้เพื่อต่อต้านการระบาด เนื่องจากทุกวันนี้ที่เราทำคือการต่อต้านการระบาดอยู่แล้ว นี่คือความไม่โปร่งใสที่ track ไม่ได้ว่า 40,000 โดสของการต่อต้านการระบาดคืออะไร และยกเลิก 5,000 โดสสำหรับการทำงานวิจัย ถ้าสมมุติว่าจะทำงานวิจัยเกี่ยวกับวัคซีนซิโนแวค ไฟเซอร์ และแอสตราเซเนกาไฟเซอร์ ณ วันนี้ต้องยอมรับว่าทั้งแองเจล่ามาเคลเยอรมัน แคนาดา และอีกหลาย ๆ ประเทศ ใช้สูตรนี้ไม่จำเป็นต้องวิจัยแล้วค่ะท่าน นี่คือสถานการณ์ฉุกเฉิน ดังนั้นเมื่อฉุกเฉิน เราก็ไม่ควรที่จะมาใช้อะไรที่มันไม่ฉุกเฉินนะคะ และ 150,000 โดส ในโควต้า ผู้ชาวต่างชาติ และผู้จะเดินทางไปต่างประเทศโดยจำเป็น อันนี้ขอสำหรับชาวต่างชาติหมอเข้าใจ เพราะว่าเขาบริจาคมา เขาก็อยากจะให้ประชาชนของเขาฉีด อันนี้โอเครับได้ แต่ผู้เดินทางจะไปต่างประเทศ แบบจำเป็นจะต้องเดินทาง อันนี้ขอความโปร่งใสว่าจำเป็นอย่างไรและใคร เนื่องจากว่าจุดมุ่งหมายปลายทางของการเดินทางไปต่างประเทศ เช่นนักศึกษาไปเรียนต่อประเทศไหน ถ้าเป็นสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร เขาไม่ได้ต้องการคนที่จะไปฉีดคนที่ฉีดวัคซีนแล้ว ถึงจะเข้าประเทศได้ ตรงนี้ต้องเคลียร์ความโปร่งใสในคำว่าจำเป็นของทุกคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 ของข้อเรียกร้อง คือการเปิดเผยชื่อทุกคนที่ได้รับจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์นี้ เนื่องจากตั้งแต่ต้นท่านเองที่ทำให้มันคลุมเครือ เมื่อความคลุมเครือเกิดความรู้สึกไม่โปร่งใสและประชาชนไม่สบายใจ เราถึงเรียกร้องให้เปิดรายชื่อทุกคนที่ได้รับสรรไฟเซอร์ล็อตนี้นะคะ 1,530,000 โดส 3,000 โดสหรือ 30,000 โดส 1,503,000 โดสนะคะ ข้อที่ 6 วันนี้หมอมาเรียกร้องอีกข้อหนึ่งคือ การให้ท่านผู้มีอำนาจ พิจารณาวัคซีนสูตรผสมซีโนแวคแอสตราเซเนกาโดยการฉีดให้ประชาชนทุกคนทั่วไป ประเทศ 60 ล้านคน ให้อายุต่ำกว่า 60 รบกวนพิจารณาอีกครั้งค่ะท่าน เนื่องจากเมื่อไฟเซอร์ล็อตนี้เข้ามา เราเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าปัญหาคืออะไร ปัญหาคือ มันยังไม่มีวิจัยใดๆ ออกมาในโลกนี้บอกว่าวัคซีนผสม 3 สูตรปลอดภัย คือเชื้อตายซิโนแวค Viral Vector AstraZeneca และ mRNA Pfizer หรือ Moderna ฉะนั้นการที่ฉีดวัคซีนสูตรผสมซิโนแวคแอสตราให้กับทุกคน ถือเป็นความเสี่ยงเกินไป เพราะเราต้องมั่นใจเลยว่าเดี๋ยวไวรัสมันก็จะกลายพันธุ์ และผลวิจัยมากมายบอกแล้วว่าสูตรนี้ใช้กับไวรัสกลายพันธุ์ได้ไม่ดีเพียงพอ ดังนั้นประชาชนทุกคนจะต้องได้ mRNA เป็นเข็มกระตุ้น มันจะกลายเป็นเราเป็นชาติใดชาติไทยชาติเดียวในโลก และชาติแรก ในการ mix วัคซีนทั้ง 3 สูตร นี่หมอยังไม่นับรวมโปรตีน subunit วัคซีนหรือ Novavax ที่เขาเชื่อว่า เป็นวัคซีนที่สามารถตัดแต่งได้ตามสายกลายพันธุ์ ซึ่งจะได้ใช้ในปีหน้า ถ้าสูตรนี้มาเราจะครบถ้วนเลยจ้ะ 4 ซึ่งยังไม่มีใครทำ อันนี้คือข้อเรียกร้องของหมอนะคะ ให้รบกวนพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง และ ถ้าท่านยืนยันใช้สูตรนี้จริงๆ ข้อเรียกร้องที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ คือให้ประชาชนเลือกได้ ว่าเขาจะได้รับซีโนแวคซีโนแวคแอสตราเซเนกาแอสตราเซเนกาหรือซีโนแวคแอสตราเซเนกาโดยให้ข้อมูลที่เป็นจริง และไม่มีการบังคับ นี่เป็นสิทธิของประชาชนภายใต้ระบอบประชาธิปไตยทั่วไปค่ะ ในข้อเรียกร้องข้อที่ 7 นะคะ คือการนำเข้า mRNA วัคซีน มาฉีดให้กับประชาชนคนไทย เนื่องจากมีผลวิจัยมากมาย ว่าการระบาดสายพันธุ์กลายพันธุ์ และประสิทธิภาพในการสร้างภูมิคุ้มกันสูงมาก หมอเลยไม่เห็นเหตุผลอันสมควร ที่จะนำเข้าวัคซีนที่เรารู้ประสิทธิภาพว่ามันด้อยกว่า นะคะ อันนี้คือข้อเรียกร้องว่านำเข้า mRNA วัคซีนฉีดให้ประชาชนทุกคนสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้ว สิ่งที่ทำไปแล้ว ถ้าผิดกลับตัวเริ่มใหม่ ทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไป และเอาสิ่งที่ดีเข้ามาให้ประชาชนคนไทยทุกคนและฟรี เนื่องจาก วัคซีนคือปัจจัย 4 ปัจจัยพื้นฐานยารักษาโรค มันไม่ควรจะมีการเสียเงินแม้แต่1 บาทเลยด้วยซ้ำ นี่คือข้อเรียกร้องถึงรัฐบาล และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 8 เรียกร้องให้ตรวจสอบความโปร่งใส ความยุติธรรม ความถูกต้อง กับรายชื่อตำรวจ ที่จะได้รับวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3 นะคะ ตามแนบมาหลักฐานประมาณ 500 แผ่น นะคะ ของรายชื่อตำรวจ ทั้งทั่วทุกเขาเรียกว่าหมู่เหล่า ทั่วกองทั่วตำรวจทุกกลุ่มนะคะอันนี้คือหมอขอเรียกร้องให้ตรวจสอบความสุจริตโปร่งใสในการกระตุ้นและความจำเป็นในการให้วัคซีนเข็มที่3กับคนตำรวจกลุ่มนี้นะคะว่ามีความจำเป็นอย่างไรเนื่องจากตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินและสถานการณ์และสงครามของโรคระบาด ดังนั้นเนี่ยนักรบที่รบในสงครามนี้คือนักรบ ด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์นักรบเสื้อกาวฉะนั้นมีความจำเป็นหรือไม่ที่ท่านจะฉีดวัคซีนเข็มที่3กระตุ้นให้กับตำรวจที่อยู่ในรายชื่อนี้อันนี้คือ8ข้อเรียกร้องในวันนี้ที่หมอมาค่ะ ข่าวที่ทำให้ประชาชนหวาดกลัวคือฟาวิพิราเวียกำลังจะขาดตลาด ขอนะคะท่านขอเสียงเล็กๆตรงนี้ส่งไปถึงรัฐบาลทุกงบประมาณควรจะนำมาช่วยเหลือในการรบกับสงครามครั้งนี้กราบขอนะคะท่าน กราบขอผู้มีอำนาจ การแก้ไขปัญหาไม่ต้องแก้เฉพาะหน้าทุกปัญหาก็ได้ค่ะ เมื่อรู้ว่าจะขาดคิดค่ะท่านคิดว่าจะอย่างไรต่อไม่ใช่รอภาคเอกชนไม่ใช่รอจนวันที่มันขาดจริงๆเหมือนวัคซีนเหมือนบุคลากรด่านหน้าที่เยอรมันเขาบอกว่าเราไม่ทำชาริตี้หรือการกุศลเนื่องจากมันเป็นงานของรัฐบาลเราเสียภาษี รัฐบาลต้องดูแลประชาชน การกุศลคือสะท้อนภาพสะท้อนความล้มเหลวกับการทำงานของรัฐบาลค่ะ